สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่นงออกมาใส่บาตรกับสีขานะคะ ตอนนี้พระท่านเดินใกล้มาจะถึงแล้วนะคะ แม่นงก็เลยเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ รับบุญรับพรกับแม่นงกันนะคะทุกคนนะคะ นี่พี่บิ๊กคน ก็ผ่านมาผ่านไปตลอดนะคะ เพราะนั่งอยู่กลางทางหลวงพ่อใกล้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวรับบุญรับพรกับแม่นงกันนะคะทุกคน นี่ ได้บุญได้พรกับแม่นงนะคะทุกคน โอ้ยเนาะ นั่งเฉยๆไหม โอ้โหกูไปเจอกันไม่ได้เลย บีม
เพราะว่าชัยว่ามันถึง ไอ้นุ อันนี้ตื้น
อภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาจันติอายุวโนสุขัง พะลัง
เอาเอาเอา เอาเอาเว้ย
ไปลูกข้าวต้มเข้าบ้าน เร็ว นี่ค่ะ พระท่านกำลังจะเดินกลับวัดแล้วนะคะ โน่นพี่ข้าวต้มข้ามถนนเข้าบ้านแล้วค่ะ ได้บุญได้พรกับแม่นงนะคะทุกคน แม่นงตั้งใจเอามาฝากนะคะทุกคน สาธุบุญนี้กันนะคะ ขอให้บุญรักษาคุณพระคุ้มครอง บุญส่งกุศลส่งบุญหนุนนำในทุกๆเรื่องนะคะ ใครค้าขายขอให้เจริญ งอกงามร่ำรวย ใครทำงานก็ขอให้เจริญในหน้าที่การงานนะคะ แม่นงก็จะเข้าบ้านแล้วนะคะทุกคน จะไปกรวดน้ำ